ซิมเบิ่งตัวเขาใหญ่มาเตาทานล่ะ
เอออันนี้มันเดือดเดือดแล้วเฮาใส่บักเขือก่อน
บักเขือกาวตัวแม่เคยเห็นอยู่ว่าซ้ำใดมันพอดี
เออ กาให้หนูสุกจักหน่อยพุ่นล่ะว่าเฮาใส่นี่บ่ใครให้มันสุกคัก
เออบักเขือแดงเปื่อย
นี่หนูมันเริ่ม ยานเปื่อยหนูก็เริ่มสุกแน่แล้ว
เอ้ย บอกผมเด้อนี่บ่เป็นผัดเด้อคนละอย่าง
หวัดดีค่ะยายรวย พาจ้วดช่องมิวสิค ซาแน้วมื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูคั่วขมหนูนาพี่น้องเข้ามาเบิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้นำเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจยายรวย พาจ้วด มาเบิ่งขั้นตอนแรก
ยาวว่าล่ะไม่สิยังจำได้
เออ หนูนา
จักโตเนี่ยไม่ได้
เอามาจากบ้านตัวเดียว
อ๋อตัวเดียวซ้ำไปแล้วไปเต็มชาม
เออสับแล้วเต็มถ้วยน้อย
ชามน้อย
เครื่องมันกับบักเขือใบกะเพราใบบักหูดตะไคร้โอ้น้ำย่อย
พริกกระโอ้ยพริกกระเทียม
เออพริกกับกระเทียม เดี๋ยวหั่นให้มันแล้วก่อน
อ๋อแนวต่ำแนวต่ำ
จังสิตำ หั่นแนวตำ
ใส่หลายๆเด้อเครื่องกันอยากน้อยอยากแซ่บ
มันสิได้หอมเครื่องเทศมันสิได้หอมเด้
เครื่องเทศ
คั่วขมหนูนาวันนี้ไม่ใช่ผัดคั่ว
แอนคั่วขมน้ำบุจุ
เออน้ำน้อยๆ เฮาก็ย่านเฮาตำบ่แล้วเฮาก็ซอยเอา ผู้ใดมีแฮงตำก็ ใส่เป็นใบโลด
สีตำรส
บัดนี้เฮาก็สิทำการตำ
ตำเครื่องครับบัดนี้ด้วยครกยักษ์ครับ
ครกยักษ์
มักเผ็ดก็ใส่หลายๆบ่ใส่พริกสีแดงได้มันจะงาม
เออใส่สีเหลือง
แต่มาเลี่ยมไปว่านถ้าตำพงหลาย
ใส่
<laughs> ยังหู
เออ
พอแล้วเผ็ดแห้งไปได้เพียงนะ
เอา โอ้ยพริกอันกะเหรี่ยง
เลี้ยงน้อยอ้วนพร้อม
เออพริกกะเหรี่ยงแต่ว่าเป็นพริกเครือ
กระเทียมใส่น้ำครับตามมุ้งครับ
เออเก็บมาแต่บ้าน กระเทียมเราก็เลือกเอาหัวมันไม่เน่า หัวที่มันขึ้นราเราก็เอาทิ้ง
แมนมอแอนแมน
ใส่กันฟง แป้งนัวกันกระเด็น
กันฟง
เราก็จะตำจุจุ ก็ใส่ไปพร้อมกันเลยตะไคร้ที่เราหั่นไว้
ครับ เอ๊ะ หั่นไว้ตำ
ใบบักโหดกระเทียมพริก
ครับ
ตำให้มันละเอียดจักหน่อย
แมน
คันมันบ่ละเอียดมันจะบ่หอม
ตำ บ้านตำใบกะเพราใบกะเพราตำน้ำ
ใส่หลายบ่ยุบ
กันแล้ว
ซ้ำนี่เนาะ
แล้วจะมีหลายไม่หน่อย
เออมีหลายอยู่ผักบ่ทันได้แกะ แต่บัดสิเฮาสิอันปรุงหม้อใส่
เออใส่ ทั้งตำทั้งใบแท้เออใส่ทั้งใบก็ตำ
เออ เออ มันจะหอมบ่ติ
แมน บาดว่าไป
ขนมของญี่ปุ่นเบิดละ
กินไปแล้วไปชิมหมดเลย บ่ก้อนบางไง
<laughs>
อ่ะบาดนี้เขาจะไปคั่วขม
เออ ไอ้ยะ
หนูนาของแท้หาเอาครับนี่ไม่ใช่หนูท่อนะครับ
เราก็จะทำการผัดเครื่องแกงก่อน
นี่ มันหยอดจังน้อยจะใช้หลาย
ใส่หน่อยแทบพริกบ่ขึ้นสี
ตำมาใส่อีกที่แหละครับไม่ย่านเผ็ดเลย
เดี๋ยวมันสิเผ็ดพอแล้วสิกินบ่ได้
แต่เป็นสีพริกแกงก็ใส่ก่อน
เออแม่นอยู่ ถ้าสิขึ้นสีแล้ว
พริกแกงแบบว่าเผ็ดนั่งแดง
อืม
ครับ
เอากับคั่ว เครื่องเทศให้มันหอมซะก่อนเด้อ
เอาหนูมาขวดลงน้ำให้มันสุก
เออ เออ
หนูมาขวดแล้วมันจะออก
โอ้ แป๊บนึง ขัวเอาหนูมาขัวใส่ หนูที่เฮาสับไว้
แมน
สับคือไก่นี่ล่ะสับเป็นตอนที่ตอนไก่นี่ล่ะ
แมน หนูหน้าหาวเด้อนะครับ
หนูหาเอาเด้อ ว่ามันหนูหน้าแบบเลี้ยง
มันเสียงมันเข่าไหม
หยอดน้ำลงไป เออน้ำล้างครก น้ำล้างครก
น้ำล้างเครื่องเทศ นี่เอ้ย ใส่หน่อยเด้อมันแดงๆเด้อเลย
เออ
กว่าผมเด้อประมาณผัดเด้อ
บ่แม่นผัดเด้อคั่วขม
ว่าแบบสดน้ำพร้อม
เออ นี่ ขึ้นสีเล็กน้อย นั่น
เออฟูแล้วลมแห้ง
ลมพัดเตาแล้ววะเนี่ยลมแห้ง
ลมพัดแก๊สแล้วลมหนาวมากครับ ท่านผู้ชม
ทานเติม ใส่เตาแก๊สเตาถ่านดีกว่า
มันจะขวดเตาถ่านแล้วครับ หยอดน้ำลงไปครับเพราะได้น้ำสดจะน้อยอจุอเจ
ซ้ำนี่แหละมั้งเอาอีกจักหน่อยก่อนเพื่อหนูสุก
มันบก
เพื่อ
มันบกแล้วมันสุกเติมหนึ่งเลย
นะ พอแล้ว
ภาษีธรรมดาก็จะใส่จักสาม
เออเอาก็สิใส่ลูกโดดลงไป
ลูกโดนลงไปครับบาทในห้าว
ปรุงพร้อมโลดบ่บัดนี้
ลงแล้วเด้อมันสุกละ
มันสุกพอแห้งนะคั่วได้แล้ว เอาก็ใส่แป้งนัวลงไป
ผงชูรสครับตัวนี้ จะรสขึ้นแรงเหรอวะ
เอาใส่น้ำตาลบ่วะ
บ่
บ่มันสิผิดรสชาติ ใส่แต่น้ำปลาอยู่เนาะ
น้ำปลารสดี
เออ มันสิผิด มันบ่แม่นผัด
แต่หวานแห้ง
เออ รสดี ซีมซะก่อนยังเติม
แม่นที่ว่าเติม
อย่ามันเข้ม โอ้ลูกบาดเจ็บ
โอ้ลูกงามเลย ง่ายครับไปเตาถ่านเข้า
ง่ายไปเตาถ่านมันจังฮ้อนเร็วอันนี้ลมพัดลมทอ
ลมพัดแก๊ส
ลมพัดเตาแก๊ส
ใส่เครื่องปรุงครบแล้ว
เตาแก๊สบ่มีห้องเด้มันเลยลมพัด
ซิมเหมือนตัวเขาใหญ่มาเตาถ่านล่ะ
เอออันนี้มันเดือดเดือดแล้วเขาใส่บักเขือก่อน
มะเขือกาวตัวแม่เคยเห็นอยู่ว่าซ้ำใดมันพอดี
เออ กาให้หนูสุกจักหน่อยพุ่นล่ะว่าเขาใส่อันนี้บ่ใครให้มันสุกคัก
เออมะเขือแยนเปื่อย
นี่หนูมันเริ่ม เออยานเปื่อยหนูก็เริ่มสุกแน่แล้ว
เออ
เออ
ว่าผมเด้อเนี่ยว่าเป็นผัดเด้อเขาเลยยัง
เออบ่แม่นผัก
เพราะว่าเราจะใส่ผักกระเดา
บักเขือมันแก่ตั้งหลายหน่วยเลยบ่ได้เลยได้ส่ำนี้
ครับเตาถ่านครับบ้านๆครับผมนี่
ซื้อมา เตาถ่านไว้ธรรมชาติเลย ผ่านอยู่ทุ่งนาบัดทุ่งนาสมมุติ
แห้ งขวาครับเตาถ่านแห้งแซ่บคักเด้อหนูนี่สิบอกให้ เป็นเพราะหยังวะติเพราะว่าถ่านมันจะหอม
แมน
มันจะบ่ขิวแก๊ส
สุกสม่ำเสมอพร้อม
แมน
ซิมเมืองเลยได้บัดนี้เด้อ
อ่ะ
เอาช้อนกลางมาซิมกันเด้อ
ส่วนกลางส่วนขอบมันซิมึง
ซิมก่อนบัดนี้แซ่บบ่ ห่วยมันคือพอดีเป๊ะแท้วะ
ว้าย
ทำนี่แหละ
เอาน้ำให้มันพ่อชนเลยเด้อน้ำ
เอาใส่อีกเนาะ
เออให้อีก
มันจากหน่อยโพด
จะได้เติมเครื่องปรุงบัดเอาแท้
แม่นอยู่เอาแท้เลยบัดทีนี้
ต้องทำออมสดได้พ่อ
โอ้แต่จะหลายปานแกง
ว่าขม เอออะไรมันแจงมันต้ม
ยังว่าออม
แต่เบิร์ดรสเลย บก
แม่นอยู่ มันเป็น
ใส่กระเดาอยู่
ออมเนาะ
แม่น
เติมน้ำปลาอีกหน่อยกัน น้ำปลาเนี่ยมันเข้มเราก็ต้อง ใส่ระมัดระวังเด้ เข้มแล้วก็แก้บ่ได้
ไอ้หัวผมในน้ำสดจังหน่อยนะครับเด้อนี่ ของแท้
เอาเติมน้ำแล้วก็เติมเครื่องอีก เติมเครื่องลงไปอีก
น้ำมันจะจืด
น้ำมันจะจืดเด้ แซ่บเว้ย ชิมมันหันแม่แซ่บไหม
เออ ชิมอีก
หนูยำนี่มันก็แห้งมันเนาะ
บ่ขิวใช่ไหม
บ่ขิวบ่ก็ยำ
ย่ำเกี่ยวเขา
ดำหน้า
เฮ้ยย่ำฝนเขามากินข้าวขิว
แมน ตาล่างบ้านก็กินดูยามฝนกันมี เอาก็จะมาตามการซิมอีกพี่น้อง
ซิมเดี๋ยวแช่ใส่
เจียวแท้ป่ะเนี่ย
กระเดาแรกก็ ใบกะเพรา เป๋นได๋
เป๊ะเว้ย
เป๊ะออกมา
เป๊ะเวอร์
เป๊ะจนปากเวอร์
ให้มะเขือจักหน่อยก่อนมะเขือบ้านได้อันนี้ เอาฝามาปิดไว้จักหน่อยให้มะเขือมันสุกจักหน่อยกันเนาะให้ใส่ใบกะเพรา
แมนแต่ใบกะเพราก็ผักกระเดาแล้วครับเด้อ เพราะว่าขวาขมครับ
โอ้แซ่บเว้ย
ห นูมันจะถือกับขมนะครับเด้อเพราะว่าหนูมันไม่มีดี
แมน
มันไม่มีขมเราต้องเอา ผักอะไรก็ได้ที่มันขม
เห็นว่ามันเดือดทันใจอ่ะปีไปจักหน่อยกันเด้อ
ตัดภาพก่อนเด้อครับไปเบิ่งโฆษณากันก่อนเนาะ
ประมาณสัก 10 นาทีนี่แหละ
ตัดภาพดูนะได้ที่ไปเฮ้า
ว้าวได้ที่แล้ว
ว้าวเนาะเรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อย
ขั้นตอนสุดท้ายและท้ายสุดใส่ใบข้าวโปะอีกรอบนึงครับใบข้าวที่ไม่ได้ตำครับ ตามด้วยสะเดาผู้ใดมาขมหน่อยขมแห้งอันนี้ครับจัดเอาตามความชอบนะครับเด้อ
เน้นลงไปด้วยเมื่อกี้ มันขมแห้งเขาก็เคี่ยวออกได้นะ
เขาว่าเขาไม่ได้เด็ดใบ
เอาพอดีถ้าก็
เอาซิมันขมแห้งเขาฟ้าวหยิบออก
เป้าหยิบออกนะ
ต้องใส่เป็นงาเลย
แมน
เพื่อให้มันเอาออกได้
นะ
ทำขมจะได้เพิ่มอีก
มอแอนแมน มันทันได้ออกเนาะ
ไหวบอกแล้ว
โอ้ขมอยู่เว้ย
เอาละบ่
เออเอาละ
เอาละเอาเลย
สิได้ละ ไปที่แล้วหาแนวมาใส่
เอาแล้วก็ปรุง แล้วมันจะแห้ง
เดี๋ยวมันจะแห้ง เออแซ่บเว้ยบ่ที่เนี่ย มันบ่เผ็ดไหมกินได้ไหม
เออนี่แหละอยากเผ็ดเขาก็ยำลูกโดดเอา
เออ
เอาเห็นสิแหละ กินได้หลายคนตักเลย ท่าไหนก็ตักเลย ตากล้องสิหามุมเอง
ตากล้องหามุมเลยเอ้ย
เต็มซ้ำ
เว้ยทั่วเต็มซ้ำเลย
เออ รับชมกับคั่วขมหนูนาครับแบบหาเองครับนี่ เรียบร้อยเอาล่าท่านผู้ชมต่อบาท
เรียบร้อยบัดทีนี้
เออ
สวัสดีค่ะแล้วแล้วพี่น้อง เข้ามาเบิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้นำเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจยายรวย พาจ้วดช่องมิวสิค ซาแน้วท่านผู้ชมทั้งหลายก็อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนหาเงินก็ให้มันหมานเฮงๆทั่วหน้าทั่วตาสู้ขู่สู้คนเด้อซ้ำนี่แหละเนาะเจอกันคลิปใหม่บ๊ายบาย
เป็นได
เป๋นได๋